คุณว่าเพื่อนเพื่อนคุณสภาพจิตใจเป็นไงบ้าง
ว่าอั้นมาหลายวันแล้ว
เอ้ย
อั้นมาบอกว่ามันจะได้แข็งแรง
จิตใจ
จิตใจด้วยไอ้นั่นด้วย
ชอบจริง วันนี้เราก็จะต่อยฉลาดเนาะ
ฮะ ไม่ฝั่งนู้นสโลแกนฝั่งนู้นเขาต่อยแบบฉลาด
เดี๋ยวดูครับต่อยฉลาดเป็นยังไง
เดี๋ยวดูครับต่อยฉลาดเป็นยังไง
ทำได้แล้วเว้ยจริงเว้ย มาต่อกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคู่ที่ 2 คู่แรกแล้วก็ผ่านไปแล้วสำหรับอาร์ตพสุดแล้วก็พี่ดอมเหมตระกูลนะครับ และแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ 2 ทีมขาวของเราต้องล้างตาให้ได้นะครับ วันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปสัมภาษณ์นักชกของเรา คือณัฏฐ์เทพหัสดิน ที่จะต้องชกกับเป้วงไม้สนุกแน่วันนี้ต้องล้างแค้นต้องเอาคืนให้ได้
ไหนนักมวยฮะ
นักมวยไม่รู้ครับแต่ตอนนี้นวดก่อนครับ
มวย มวยไม่สนใจค่ะ
คือนักมวยไม่อยู่
นักมวยไม่อยู่ครับยังไม่ถึงคิวครับ
คุณพิธีกร
ยังไง
หาย
ยังไงครับ
ไหนนักมวยพี่
ตอนนี้นักมวยก็กำลังนวดอยู่เหมือนกันบ้างครับ แต่เราก็เสร็จภารกิจแล้ว ได้เวลาทำงานมีพลัง ไป
ก็คือมีคนมาตาม
ขนาดนี้ คนมาตาม
เนี่ยคือคนมาตาม
นี่ก่อนที่ เราเห็นบนเวทีว่ามีการต่อยกันเป็นยังไง มาเจอกับพี่น้อยครับพี่น้อยมวยไทยนะครับก็คือผู้ควบคุม
ครับสวัสดีครับ ควบคุมการแข่งขัน
การแข่งขัน
ดำเนินการจัดการแข่งขันที่ปรึกษาทั้งดำและขาว
ครับ ใช่ก็คือเป็นผู้ควบคุมเกมทั้งหมดเรื่องกฎกติกาเรามีอีกคนหนึ่งเชิญครับอาจารย์สันครับ
ครับ ครับ พี่สันครับพี่สันครับพี่สัน
นี่ครับเป็นผู้ตัดสินกติกาการแข่งขันในครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
พี่สัน
หลักๆนะครับ ก็จะได้แต้มจากลูกออกหมัดที่ออกจากหัวไหล่ออกมีการส่งแรงนะครับ
ครับ
แต่ก็จะไม่ได้จากพวก หมัดทุบหมัดเวียงหมัดเวียงกลับอะไรเงี้ยเป็นการฟาวล์นะครับ หลักๆเลยเราจะดูจากการออกอาวุธนะครับ ให้เป็นยกหนึ่งยกคะแนนเต็ม10ครับใครทำได้ดีกว่าออกอาวุธเข้าเป้ามากกว่าคนนั้นก็จะได้เต็ม
ครับผม
ก็จะละเอียดอ่อนนิดนึงข้อกติกาอะไรก็จะ
ก็จะพยายามทำตามมาตรฐานให้ได้มากที่สุด
ใช
ใช่ค่รับ
เพื่อให้ยกระดับของรายการและคุณภาพให้มันดีขึ้น
ครับ
ใช่ครับ
โดยทีมงานน้อยมวยไทยนะครับ
PN Fighter ครับ
PN ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ ถ้ำเสือ <laughs> ก็คืออยู่หน้าประตูฝั่งดำนะครับ เราก็อยากรู้ความรู้สึกเหมือนกันว่าตอนนี้ฝั่งดำอ่ะเขารู้สึกเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราหาเหยื่อก่อน รอนี่มาแล้ว น้องกรณ์นะครับ น้องกรณ์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คือพี่อยู่ขาวอ่ะ
เออ
เราอยู่ดำอ่ะ
ค่ะ
นั่นก็น้องนี่ก็เพื่อน ก็ สัมภาษณ์น้องไม่ได้ก็สัมภาษณ์เมียน้องแล้วกันนะครับ เป็นยังไงความรู้สึกตอนนี้
จริงๆก็จะบอกว่ากรตื่นเต้นกว่าพี่เป้งนะเขานิ่งกว่ากรเยอะมากกรดีดมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
อ่า เฮ้ย เราคิดว่าเป้โอเคไหมสมบูรณ์ไหมตอนนี้ พร้อมไหม
คือ ต้องบอกก่อนว่าแบบด้วยความที่เขาเป็นศิลปินอ่ะพี่แซมเวลากินเวลานอนเขาจะต่างจากคนทั่วไปมากๆใช่แล้วพอมาต่อยมวยอ่ะเราต้องตื่นเช้ามาซ้อมบางทีแบบเล่นคอนเสิร์ตเสร็จตีสองตีสาม
คนทั่วไป ใช่ เมื่อคืนก็ไปเล่นคอนเสิร์ตมา
ไปชลบุรีใช่ตอนแรกแบบถามเขาว่าไม่รับไหมเขาแบบรับเงินก็ต้องหาเพราะจะแต่งงานไง
ก็ อือฮึ ใช่
<laughs> ก็แบบ
ภาระมันกดดัน
มวยก็ต้องต่อยเสร็จปุ๊บมันกลายเป็นว่าเล่นคอนเสิร์ตเสร็จบางทีแบบตีสองเงี้ยถึงบ้านตีสามอาบน้ำนอน
อือฮึ เช้าก็ต้องตื่นอีก
8 โมง9 โมงจริงๆ8 โมงต้องตื่นแล้วเพื่อมาซ้อมมวยบางทีก็สายบ้างอะไรบ้างแต่เขาก็แบบเก่งอ่ะชนะใจตัวเองได้แบบงัดตัวเองขึ้นมาจากที่นอนแล้วก็ซ้อม
เป็นห่วงไหม
ต้องไปดู ห่วงว่าตัวเองจะร้องไห้ค่ะ
เนะ
<laughs> จริงๆเตรียมเอาไว้นะคือแบบอาทิตย์ที่แล้วดูพี่อาร์ตอ่ะ
อ่า อ่า
ขนาดพี่อาร์ตไม่ใช่แฟน
อ่า
ก็แบบมือสั่นใจสั่นแบบจะร้องไห้แล้วมีร้องตั้งแต่ยกแรก
ให้กำลังใจเป้ยังไงบ้าง
บอกเขาว่าทำให้เต็มที่ผลแพ้ชนะมันไม่ได้เอามาตัดสินชีวิตเราอ่ะก็รู้สึกว่าเขาอ่ะถูกการยอมรับจากคนข้างนอกด้วยการที่เขาเป็นศิลปิน
อือฮึ ครับ
ไม่ใช่เป็นนักมวยเพราะฉะนั้นวันนี้มาเอาชนะใจตัวเองแล้วก็ทำให้เหมือน
ครับ ครับ
entertain คนดูให้เขามีความสุข เขาชนะใจก่อนไปแล้วก็ภูมิใจมากๆในตัวพี่เป้
แล้วเดี๋ยวขอบคุณน้องกรณ์มากแล้วเจอกันที่งานแต่ง
ใช่วันที่8นี้เรียนเชิญพี่แซม
ได้เลยครับผม
ค่ะ
นี่ไง
สวัสดีครับทำไม
สวัสดีครับคุณนิวครับผม
สวัสดีครับคุณซามครับสวัสดีครับ
มาเชียร์ใครครับวันนี้
มาเชียร์ทีมดำครับ
เฮ้ย
เฮ้ยทีมขาว
ห้องนู้นเลยครับเฮ้ยโอ้คุณ
ทีมขาวสิครับแหมเพื่อนรักผม
เป็นเพื่อนกับณัฏฐ์
นะครับ ครับผม
คุณว่าวันนี้เพื่อนคุณเป็นไงบ้าง
ชนะแน่นอน 100%
100% 1 แต้มหรือ3 แต้ม
3
3น็อกเลย
น็อกเลย
คุณว่าเพื่อนคุณสภาพจิตใจเป็นไงบ้าง
สภาพจิตใจดีมากครับสภาพร่างกายดีมาก
ดีที่สุดเท่าที่ชีวิตเคยมีมา
ใช่ฟิตเปรี้ยมากบอกว่าอั้นมาหลายวันแล้ว
เอ้ย
อั้นมาบอกว่ามันจะได้แข็งแรง
จิตใจ
จิตใจด้วยไอ้นั่นด้วยครับผม
ไอ้นั่นฝากให้กำลังใจณัฏฐ์ด้วยครับ
ให้กำลังใจเพื่อนเต็มร้อยครับแล้วก็มั่นใจว่าเพื่อนได้แน่นอนชนะแน่นอน สู้ๆ
เทปเดินเราต้องเดินไหม
ไม่ต้อง
เราไม่ต้องเดิน สวัสดีครับคุณทันครับ
สวัสดีครับผม
เป็นยังไงบ้างครับครั้งที่แล้วเจ็บตัวไปเยอะไหม
เจ็บตัวหมายถึงความ <laughs> หมายถึงอะไรครับ
เจ็บใจเจ็บใจ
เจ็บใจก็ ครับก็ ทำให้พิสูจน์ว่า มวยนะครับมันก็มีหลากหลายหลายอย่างนะปัจจัยที่พอขึ้นบนเวทีแล้วอ่ะเราต้องมีสมาธิด้วย
ใช่
ทุกอย่างมันต้องมีจิตใจมันต้องนิ่งด้วยมีสมาธิ
คาดเดาไม่ได้
คาดเดาไม่ได้
มันเหมือนหมุนเหรียญเนี่ยซ้ายขวาพลิกได้หมด
ใช่ครับแต่สุดท้ายก็ต้องซ้อมครับถ้าไม่ซ้อมหนักผมว่าขึ้นไปมันก็ถ้าไม่มีแรงก็ยิ่งหนัก
ต้องซ้อมและต้องซ่อมวันนี้คุณจะซ่อมไหมครับ
ซ่อมครับผม
วันนี้คุณคิดว่า ทีมไว้จะเป็นไงบ้างคุณทัน
ทีมไว้นะครับจากการที่ผมวิเคราะห์ <laughs> อีกแล้ว ครั้งที่แล้วก็วิเคราะห์
กูรู
ก็ผมคิดว่าณัฏฐ์เทพนี่ความฟิตมาก
ฟิต
ความไวด้วยก็เอาใจช่วยณัฏฐ์ครับขอให้แบบว่ามีจังหวะก็ต้องใส่
ซัดเลย
ครับ
ลำตัวอัดเข้าไป
ครับตรงไหนก็ได้ครับ
ตรงไหน
เอา
เอาให้โดนนะเอาให้โดนแล้วพี่เอ็กซ์เป็นไงครับครั้งที่แล้ว
ก็ ผิดคาดไปนิดนึงครับแต่ว่า ก็เป็นครูที่ดี
เป็นครูที่ดีทำให้พวกเราได้เห็นว่าเฮ้ยเราควรปรับปรุงตรงไหน
แล้วก็เรียนที่ดีของทีมเรานะ
เราชอบจริง วันนี้เราก็จะต่อยอย่างฉลาดเนาะ
ฮะไม่ฝั่งนู้นสโลแกนฝั่งนู้นเขาต่อยแบบฉลาดของเราซ้อมเยอะ
เดี๋ยวดูครับต่อยฉลาดเป็นยังไง
เดี๋ยวดูครับต่อยฉลาดเป็นยังไง
เรามาอยู่กับนักชกของเราอีกคนหนึ่งนะครับตามครับสวัสดีครับพี่นั่งก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร สบายสบาย
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับคู่แรกผ่านไปแล้วอันนี้คู่ที่สอง
ก็เป็น case study คือจริงๆแล้วก็ ในส่วนตัวพี่อาร์ตเองเนี่ย โดยส่วนตัวพี่อาร์ตเนี่ยพวกเรามั่นใจจริงๆมัน perform เรื่องของแรงเรื่องของพละกำลังอะไรทุกอย่างมันมีพร้อมอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่า ในเชิงของสถานการณ์จริงเวลาที่เราเผชิญหน้าหรือว่าเวลาที่เราต้องลงชกอะไรเงี้ยครับมัน อาจจะ ภาพไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่าผมว่านะ มันหลายเรื่องครับหนึ่ง ในการซ้อมที่เพียงพอ2ประสบการณ์3จินตนาการของความคิดของเราที่แบบมันเห็นภาพตัวเองในการซักซ้อมในการไปชกจริงๆเนี่ยมัน จินตนาการร่วมมากแค่ไหน
อ้าวสัมภาษณ์ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
สบายดีค่ะ
มาเชียร์ใครมาเชียร์นะ
เฮ้ยแน่นอนอยู่แล้วอ่ะใส่เสื้อสีขาวมาก็ต้องเชียร์คุณณัฏฐ์เทพ
คิดว่าเพื่อนเป็นไงพร้อมไหม
พร้อมสุด
พร้อมสุด
ยังไงก็ชนะ
3 แต้มไหม
เชื่อ3 แต้ม ยกแรกอ่ะน็อกเลย
เขาหรือเรา
ไม่เรา
ผมก็ทาบทามคุณนิวเขาไว้นะ
เหรอ
ใช่ซีซั่น3
แต่ผมเป็นคนชอบดูการต่อสู้อยู่แล้วนะ
ชอบดู
แต่ปกติจะดูของญี่ปุ่นนะดูแล้วมันน่ากลัว
คัน
มันร้องกันน่ากลัวมาก
ใช่บางทีก็แบบทางแถบยุโรปหน่อยรัสเซียออกไปก็
อันนั้นก็จะร้องเสียงแบบโอ้โอ้
รุนแรง
โอ้ยหน้าอย่าลอยครับเป้ครับโอ้ยมาแล้ว ณัฏฐ์เริ่มมาแล้วครับ
คู่นี้ อยู่ที่จังหวะแล้วครับคนหนึ่งฉาบฉวยคนหนึ่งตะลุมบอลครับ
ครับ ผ่านครับ เพราะมาผ่านมา2ชุดนี่รู้แล้วครับว่า โดนคนละหมัด2หมัดโอ้โห ณัฏฐ์มาแล้วครับ
แอกเลยครับค้ำครับค้ำเข้าหน้าบ้านครับเอาครับ
โอ้ยมาแล้ว มาแล้วมาไหม
อ้าว
ณัฏฐ์มาหรือณัฏฐ์ไป
นี่ครับโอ้ไม่เดินแล้วครับณัฏฐ์ลุยหนักครับลุยหนักแล้ว
ขวานำขยันไปแล้วครับเป้ต้องออกหมัดนะครับเป้ต้องออกหมัดหน่อยหนีอย่างเดียวไม่ได้ครับเป้
โอ้ยไปรับเยอะเกิน
คู่มือกัน
ระทึกจริงๆครับคู่นี้
ถึงบอกแล้วว่าถึงตีกา
ดูบรรยากาศของแต่ละมุมครับ
ถึงตีกาต่างอกต่างมั่นใจ
ผู้ชนะคือณัฏฐ์เทพจากทีมไว้ครับ3 ยกที่สู้สุดใจ
ความรู้สึกเป็นไงครับตอนนี้
ดีใจมากครับแล้วก็ คุ้มค่ากับการซ้อมหนักๆมา
นี่จ้านี่จ้า
ไปวิ่งกับครูยีนคุ้มค่าที่แบบ ที่เราเหนื่อยกันมาคุ้มค่าแล้วต่อให้ไม่ได้3คะแนนแต่ก็ได้ใจทุกคนไปแล้วก็ ขอบคุณครูยีนจริงครับ ขอบคุณที่ลากผมไปซ้อมขอบคุณจริงๆขอบคุณครับ
คุณทำได้แล้วครับ
ทำได้แล้วเว้ยทีมไว้ ทีมไว้